ทำไมอะคะ
มาที่นี่จะพาไปเจอกับการจำนำซึ่งต้องบอกว่าเป็นข่าวดี
โอ้โฮ
ใครที่มีปัญหาเรื่องหมุนเงินไม่ทันเนี่ยมาฟังข่าวนี้นะฮะ
จ้า
วันนี้เนี่ยนะฮะถ้าเห็นภาพนี้จะตกใจว่าเอ๊ะทำไมชาวบ้านเขาไปแห่จำนำของนั่นโรงจำนำที่เมืองพัทยาเลย เพราะว่าเขามีการประกาศลดดอกเบี้ยแล้วก็ยืดเวลาต่อดอกเบี้ยเพิ่มเป็น 5 เดือนจาก 4 เดือนนะแล้วก็ที่ทำแบบนี้จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด
ครับ
-19 นี่ดูรู้ไหมข้างหลังเป็นชั้นเอง
เอ๊ยไม่ใช่มั้ง
เดี๋ยว
<laughs> นะ
โถ
นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเอามาจำนำนะฮะรัฐเนี่ยเขาก็มีนโยบายที่จะขยายโรงรับจำนำเพิ่มเพื่อที่จะเยียวยาแล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดไวรัสโควิด -19 ครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่สถานธนานุบาลนะฮะคือถ้าเป็นของรัฐบาลเขาจะเรียกสถานธนานุบาล
อืม
อ๋อใช่ใช่
เอ๊ะทำไมเรารู้อ่ะเหมือนเคยผ่านมาก่อน
<laughs>
อันนี้อยู่ที่ พัทยาเลยนะฮะแล้วต้องบอกว่าเป็นเพียงที่เดียวของพัทยานะฮะที่เป็นโรงรับจำนำที่อยู่ที่นู่นความเคลื่อนไหววันนี้เป็นยังไงนะฮะเขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยทางโรงรับจำนำนะฮะมีนโยบายเยียวยาก็คือช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 อะไรบ้างเห็นข้างหลังไหมเห็นไหมเขามีการปรับเปลี่ยนตัวเลขของดอกเบี้ยด้วยนะ
ครับ อ๋อ ครับ
มาฟังทางนี้
ร้อยละ 25 สตางค์
นี่คือคุณวนิดาจันกล่ำนะฮะซึ่งขออภัยจันกลั่นผู้จัดการสถานธนานุบาลนะฮะบอกว่าขณะนี้ทางภาครัฐที่เมืองพัทยานะฮะมีการผลักดันงบประมาณกว่า100 ล้านบาท มาสมทบเป็นกองทุนให้กับโรงรับจำนำที่เมืองพัทยานี่แหละเพื่อที่จะรองรับแล้วก็เยียวยาผู้ที่เดือดร้อนคนที่เอาเพชรเอาทองเอาเครื่องประดับเอาอะไรต่างๆนานาที่มาฝากไว้กับสถานธนานุบาลนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะจัดสรรงบประมาณที่เพียงพอให้ นอกจากนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยจาก เท่าไหร่นี้ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เหลือร้อยละ25 สตางค์เท่านั้น
อืมครับ
แล้วก็ยืดเวลาอีกจากก่อนหน้านี้เนี่ย4 เดือนตอนนี้5 เดือนแล้ว
ครับ
เพิ่มมาอีก1 เดือนนะฮะอันนี้ก็เพื่อที่ได้ช่วยเหลือกันนะครับประชาชนก็มากันนะมากมายเลยนะขอไม่ให้เห็นหน้านะฮะมีทั้งเพชรนินจินดานะฮะมีอะไรอีกก๊าซหุงต้มเมื่อกี้มีหม้อ
อืม
เขาทุกอย่างเลย
ก๋วยเตี๋ยวทุกอย่าง
อืม
อุปกรณ์ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยบางที
ครกเนี่ยครกนี่ได้เงินนะเพราะอ่างศิลา
อ๋อ
มันมี
ได้เท่าไหร่
เออ
ราคา
อ่ะ
ได้เลยนะ
เท่าไหร่เฮียจอย
ไม่รู้แล้วแต่ราคา
น่าจะประมาณหลักร้อย
อืม
อ๋อเหรอ
หลักร้อยอะไรเงี้ยหลายร้อยนี่ไงเห็นไหมมีหม้อมีแก๊สมีอะไรทุกอย่างเลย
ครับ
นี่
โอ้โฮเออ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยเพราะฉันหนึ่งครั้งหนึ่งฉันเคยใช้บริการเขา
จริงเหรอคุณอา
จริงตอนวัยรุ่น
ขอถามความรู้สึกได้ไหมเพราะว่าในสมัยนุ้ยเด็กๆอ่ะคนที่จะเข้าไปอ่ะเขาก็จะอาย
เออ
อาย นี่ก็อาย
อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ต้องไปที่สาขาที่ไม่ค่อยมีคนจำได้เลยอยู่เชิงสะพานพุทธเอาแหวนเนี่ยแหวนทอง1
อา
สลึงเข้าไปเพราะ
อา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนั้น
ว่าจะเอาเงินเนี่ยพาผู้ชายไปเที่ยว
โอ๊ยโถ่จริงหรือเปล่าคุณอา
จริงตอนนั้นมีแฟนแล้วพาแฟนไปเที่ยว
แล้วไงก็คือไม่ได้พกเงินไปอย่างเงี้ยหรอ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็เลยต้องเอาทองไปจำนำเพื่อเอาเงินไปเที่ยวไง
แล้วไปไถ่ทองมา
ไถ่สิ
เราก็ที่สุดให้เขาเหมือนกันเนาะ
คืนเนาะ
<laughs> สุดท้ายก็ไปไถ่ออกมาแค่นั้นเอง
โอ้ อ๋อเออๆๆ
เออแต่ก็มีประสบการณ์
หมุนเงินไม่ทันจะไปเที่ยวแดนเนรมิต
อ๋ออุ๊ย
แน่เหรอแดนเดลมิด
เอ้ยจริงๆอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ในยุคนั้นเนาะ
เฮ้ยจำนำทองเพื่อไปเที่ยวแดน
ฮะ เอ้าฉันกับแฟนฉันเที่ยวใสๆไงฉันก็เที่ยวใสๆนั่ง
เนรมิต
คุณอาเดี๋ยวก่อนนะในอดีตเนี่ยค่าบัตรเข้าแดนเนรมิตมันแพงขนาดต้องใช้ทองจำนำเลยเหรอ
เราก็ต้องมีเงินกินของกินข้าวไหมคิงค่าลงค่ารถนั่งสายแปดก็ต้องใช้เงิน
อ๋อ
นั่งสายแปด
โอ้ นี่สายเปย์ตั้งแต่ตอนเด็กเลยเนาะเราเนี่ย
อันแน่นอนโอ้โหให้รู้บ้าง
เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีที่ตู้ ATM กดไง
ไม่มี
เออ
อ๋อ
เฮ้ยโทษนะคุณผู้ชมแหมเรียกเฮ้ยมีแต่ว่าไม่มีเงินข้างในให้กด
เฮ้ย
<laughs> แกเข้าใจไหมแกเข้าใจไหมนุ้ย
เออ
บางครั้งคนเราก็หมุนเงินไม่ทัน
โอเค โอเค
แต่ว่าถ้าเกิดว่าโรงรับจำนำไหนมีนโยบายแบบนี้ผมว่าลูกค้า happy เนาะคือ1ลดดอก2ขยายเวลาให้ผ่อนชำระได้ขอบคุณโรงรับจำนำทุกๆแห่งที่เห็นใจนะครับ
ใช่ใช่ แหมเหมือนเคย
นุ้ยว่าตอนนี้ก็ต้องช่วยกัน
พูดเหมือนเคยใช้บริการมาก่อนเลยนะขอบคุณครับ
เพราะว่าตอนนี้นุ้ยว่าเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า
ใช
จริ่ง
จริงๆ
จริงช่วยอะไรได้ภาครัฐช่วยอะไรได้ช่วยไปก่อน
เนาะ
ใช่ครับ
เนอะ
เออ
ข่าวแหกโค้ง